สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม วันนี้ ผมและทีมงานได้มีโอกาส แวะเข้ามาเยี่ยมโฮงเฮียนกว๊านพะเยานะครับ ซึ่งเป็นชุมชนชาวประมงนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับว่าโฮงเฮียนกว๊านพะเยาเนี่ยเขามีหลักสูตร เกี่ยวกับอะไรบ้าง และเขาบริหารจัดการกันยังไงนะครับ และนักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่โฮงเฮียนกว๊านพะเยานี่จะเป็น กลุ่มคน ประเภทไหนนะครับ นี่เป็นปากซอยที่จะ เลี้ยวเข้าไปใน บริเวณโฮงเฮียนกว๊านพะเยานะครับ ข้างกำแพงก็จะเป็น กิจกรรมของ เด็กๆนักเรียนที่ เคยผ่านหลักสูตรของโฮงเฮียนกว๊านพะเยานะครับ ก็จะมีภาพวาดนะครับ บนกำแพงปูนนะฮะ ก็เป็นเรื่องของจินตนาการของ บรรดา เด็กนักเรียนนะครับ หรือ นักศึกษาที่สนใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาเรียนหลักสูตรของโฮงเฮียนกว๊านพะเยานะครับ ก็ให้ FC ได้ ชมภาพวาด ข้างกำแพงนะครับ ระหว่างทางที่เราจะเดินเข้าไปที่ บริเวณ โฮงเฮียนหรือโรงเรียนนั่นเองนะครับ เป็นภาษาท้องถิ่น ของ ล้านนาเรานะครับ หลากหลายอารมณ์หลากหลายจินตนาการนะครับ ที่บรรดานักเรียน ที่ได้ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึก ที่ได้มาสัมผัสนะครับ หลักสูตรของ โฮงเฮียนกว๊านพะเยานะครับ นี่เป็นป้าย ทางเข้าใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงบริเวณแล้ว คือชุมชนชาวประมงที่อยู่บริเวณสันแกลบดำนี้นะครับ จะอยู่กันประมาณ 5-7 ครอบครัวนะครับ ก็จะมีอาชีพประมงนะฮะก็คือลงไปจับปลาที่กวานพะเยาเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวประมงกลุ่มนี้ ก็จะมี วิถีชีวิตนะครับ การใช้ชีวิต ก็จะ อยู่ที่ ในกวานพะเยาเป็นหลักนะครับเพราะอาชีพหลักก็คือ การจับปลานั่นเองการทำประมงที่กวานพะเยา ตั้งแต่เด็กมาแล้วนะครับก็ส่งต่อเรียนต่อกันมานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ แต่วันนี้ รู้สึกว่าจะมี ทีมงาน เข้ามาถ่ายทำ นะครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อนี่ก็คือเป็น หนึ่งในทีม อาจารย์หรือคุณครูนะครับที่โฮงเฮียนกวานพะเยาของเรานะครับ โฮงเฮียนกวานพะเยานะครับจะ อยู่ติดกับชายกวานเลยนะครับบรรยากาศ ด้านหน้าที่เรามองเห็นก็จะเป็นกระชังเลี้ยงปลาของกลุ่มชาวประมงที่นี่นั่นเองนะครับ บรรยากาศที่นี่ ก็จะค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับเพราะฉะนั้น location ก็ค่อนข้างจะดีนะครับนั่นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีการมาถ่าย ทำ เรื่องสั้นนะครับเรื่องสั้นนะครับ เพราะว่าอาจจะได้ต้องการ ภาพวิวที่สวยๆนะครับ เหมือนกับว่าทางอาจารย์กำลังขมักเขม้นอยู่กับเอกสาร เดี๋ยวคงจะมีการ พูดคุยกับทางอาจารย์นะครับว่าเขามีหลักสูตรการเรียนการสอน แบบไหนนะฮะในส่วนของ นักเรียนหรือนักศึกษาเป็นกลุ่มคนประเภทไหนนะครับที่เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของวิถีชีวิตชาวประมงที่นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดียวครับ จะมีการพูดคุยกันกับทางอาจารย์ที่นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มา พูดคุยแล้วก็ แลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของ อาจารย์โฮงเฮียนกวานพะเยานะครับก็มี อยากจะให้ทางอาจารย์สองท่านแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผม ลุงศรีหรือว่าศรีศักดิ์ครับคือแต่ชื่อศรีศักดิ์พลเมืองดีครับเป็นอาจารย์ สอนนั้นที่โรงเรียนกว๊านพะเยาครับ
ครับผม
จับดำครับ
ครับผมอีกท่านนะครับ
ผมสมชายเป็นทองครับชื่อเล่นชื่อป๋อง เป็นครูโรงเรียนกว๊านพะเยา
โรงเรียนกวานพะเยาหรือโรงเรียน
โรงเรียนกว๊านพะเยา
ครับ ช่วย เล่าที่มาที่ไปของโรงเรียนกวานพะเยาให้ได้FC ของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมได้รับทราบบ้างครับว่ามีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างในการที่ ก่อตั้งโรงเรียน กวานพะเยาขึ้นมาครับ
ก็เรื่องการก่อตั้งโรงเรียนเนี่ยมันก่อนเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องนั้นแล้วก็ ตั้งแต่ปี47 48แล้วเดี๋ยวเป็นศูนย์การเรียนรู้มาตลอด
ครับ
เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องกว้าน เรื่องป่า
ก็คือเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับ
เรื่องน้ำ
กวานพะเยา ประมงในกวานพะเยาวิถีชีวิต ของคน ที่ลงไปจับปลาที่กวานพะเยา
ครับของวิถีชีวิต
ครับ แล้วมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจหรือมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ให้พัฒนาการมาสู่ในเรื่องของโรงเรียนกวานพะเยาจากศูนย์การเรียนรู้
อ๋อเนาะก่อนมันก็มีการที่ว่าเขาได้ไปแล้วไปกว้านแล้วก็มันคล้ายว่ามันมีไปหันน่ะมันก็เลยว่าเอา ของที่จากกว้านมาสอนละออนทั้งบน สอนแล้วเขาก็จะต้อง ลงไปปฏิบัติเลย ก็มันเป็นรุ่นรุ่นไป
ครับ
เลี้ยงกว้านเลี้ยงป่านะเลี้ยงป่าป่านิ้นป่าสปะเขามันออกแนวเขาจะหู้เลยหู้จักเลยป่าเป็นป่ายังป่ายัง
หมายความว่าใช้กวานพะเยาเป็นห้องเรียน
เป็นห้องเรียนเลย
ห้องเรียนธรรมชาตินะครับ แล้วก็บวกเข้าไปในเรื่องของ ชีวิตของชาวประมง
ชีวิตชาวประมง
มันเป็นวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน
ครับ
ของกว๊านพะเยาเขาโดยตรง
ครับโรงเรียนกวานพะเยานี่ เปิดมาตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่ครับ
โรงเรียนนี่พศอยู่557
2557 นะครับนะ
เป็นวัน3 เมษา
อ๋อครับ แล้วนักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยพูดถึงว่า คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนครับ
ส่วนมากนักศึกษามอ หรือว่า ศูนย์การเรียนรู้เนาะ มอกับไอ้กศน ส่วนมากนี่เป็นมอพะเยา นิตประสาท หรือว่าปคหรือว่านักศึกษาหมู่นี้เข้ามาเรียนรู้
ราชภัฏเลย
จะเป็นกลุ่ม
ราชภัฏเชียงใหม่
นักเรียนนักศึกษา
เนี่ยกลุ่ม
ที่สนใจประเด็นเรื่องของวิถีชีวิตชาวประมง
ที่สนใจ ครับ
นะครับก็จะเข้ามาแวะเข้ามาเรียนเข้ามาแลกเปลี่ยน
ได้เข้ามาเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้
นะครับ แล้วประชาชนคนทั่วไปนี่เข้ามาบ้างไหมครับ
มาครับมาบางครั้งมาเป็นครอบครัว
มาเป็นครอบครัว
ต้องอันพ่อแม่ลูกมาศึกษาเลย มาศึกษาแล้วก็ทำตัว
อ๋อ ครับก็คือได้ลงมาฝึกเรียนรู้ด้วย
ฝึกตัวฝึกแล้วก็ลงน้ำตัว
และอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกับว่าที่นี่เราพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยกลุ่มนักท่องเที่ยวก็เข้ามาแลกเปลี่ยนด้วย
มี แหล่งเปลี่ยนมีจีนฝรั่ง
ครับ ครับ
เกาหลี
อืม ก็มีคื
มีแหล่งการท่องเที่ยวเข้ามา
อหลากหลายนะครับ
หลากหลายหลากหลาย
หลากหลายนะครับในส่วนของกลุ่มคนที่แวะเข้ามา
ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ โรงเรียนกวานพะเยาของเรานะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับการที่ได้เป็นอาจารย์หรือเป็นครูของโรงเรียนกวานพะเยา
ก็มันก็ดีเนาะที่ว่าเฮา มีความรู้ตรงนี้หรือว่าอุปกรณ์ที่เฮาหาปูหาปลา เมื่อก่อนที่ ปู่ย่าตายายที่เฮาเปิ้นก็ได้หา เหมือนเฮาก็สืบเนื่องจากคนเฒ่าคนแก่แม่เนาะ
ครับ
มาแล้วมาสอนละอ่อนที่เปิ้น บ่ได้ลงกว้าน เปิ้นสนใจมาเรียน ทางนี้ว่า สานแห สานไซหรือว่ากระสังขังป่า
อืม
มาเรียนตัวนี้ที่ว่าละอ่อนบ่เคยสัมผัสมาเรียนอย่างลงน้ำ
ครับ
ไปดูการวิถีชีวิตของชาวประมง
ในเรื่อง
เปิ้นหาปลาอย่างใด
ของวิธีการจับปลา
จับปลาอย่างใด เขาก็ สอนให้เปิ้นจับปลาแบบว่า หว่านแห
อือฮึ
หรือว่าตอดแห
ครับ
ลงคาย
หนองคาย
ไล่คายนี่เนาะ
ว่าง อ๋อ
มันเมื่อก่อนนี่มัน ปู่ย่าตายายเปิดก็หากินตั้ง ตื้นตั้งเขินเนาะมัน ซ่อนแสะใสจำหยังเดี๋ยวมันก้าวหน้าไปมัน เฮามัน ถ้าบ่ทำอย่างนี้เฮาบ่ทันป่าแล้วมันก็มีแหมีคายมา
อ๋อ หมายความว่าเครื่องมือทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้น
มันก็ ยังมือ ใจ
นะครับ
มันพัฒนาขึ้นไปเนี่ย
หลักๆตอนนี้นี่อย่างลุงศรีลุงป๋องนี่พูดถึงว่า สองท่านนี่ใช้เครื่องมือประเภทไหนบ้างครับที่ใช้ในการจับปลา
มีค่ายกับแหครับ
เป็นหลักนะครับ
มันเป็นหลัก
ตาข่าย
ตาข่ายคือตั้ง5
นะครับ
เซนขึ้น
5 เซนขึ้นไป
5 เซนขึ้นไป
ถึงกี่เซนครับ
ถึงกี่เซนก็ได้14 15 เซนก็
14
14
มี
อ๋อ ครับแล้วก็มีแห
แห
แหก็มีตาอะไรขนาดไหนบ้าง
มีตา
ตา
8 เซน
5 เซนเนี่ยขึ้นไปเหมือนกัน
5 เซนขึ้นไปเหมือนกันอ่ะ
แล้วแต่ว่าป่าฤดู
อืม
ปลา
นั่นมันตัวใหญ่
ไม่ได้
ครับ
ตัวน้อย
ถ้าฤดูฝนนี่จะนิยมใช้เครื่องมือประเภทไหนครับหน้าฝนฤดูฝนเนี่ย
ฤดูฝนนี่คายอ่ะ
คายเนาะ
ใช้ตะข่ายเป็นหลัก
จะตะคาย
นะครับตะข่ายเป็นหลัก หน้าหนาวล่ะ
หน้าหนาวก็คายอยู่
หน้าหนาวกับคาย
ยัง ก็ยังเป็นตะข่ายอยู่
คายแห
คายก็สวิง
สวิงด้วย
เอากุ้
อ๋อ
งฝอย
ครับจับกุ้งฝอยด้วยนะฮะแล้วถ้าหน้าร้อนล่ะครับ หน้าร้อน
ถ้ารอดก็แห
หน้าร้อนกับแหบ้านแห
เป็น แหเป็นหลัก
ครับ
เป็นลัก
ครับแหเป็นหลักนะครับ
แหก็คือแหตอดป่าด้านป่าด้านนี่คือ
ครับ
ป่าที่ลงจีนั่นนะ
นี่ ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวหรือความรู้สึกนะครับของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอาจารย์สมชายแผ่นทองอาจารย์ศักดิ์ อะไรนะ
ที่ซับกับ
ศรีศักดิ์พลเมืองดีนะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่โฮงเฮียนกวานพะเยานะครับท่านเป็นผู้เสียสละนะครับอีก กลุ่มหนึ่งนะครับที่ ได้มีเวลาแล้วก็สละเวลาอันมีค่าในเรื่องของการที่จะแบ่งปันหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญา ในส่วนของ ชาวประมงกวานพะเยานะครับกวานพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองงามลือเรื่องดอยบุษราคำ
งามเรื่องดอยบุษราคัม
อยากจะให้ทางอาจารย์ ทั้งสองท่านได้พูดถึงหรืออยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือประชาชนคนทั่วๆไปนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ อยู่กับโฮงเฮียนกวานพะเยาเชิญทางอาจารย์ ท่านนี้เลยครับ
ครับ คน ที่สนใจหรือ นักศึกษาหรือว่าเจ้าบ้านที่สนใจตั้งนี่ว่า อยาก หัด
มาเฮียน
เรียนการสอนแหอุปกรณ์ หาปลาก้อนพะเยาเขากับเป็นมันจะมี 3-4 อย่างแหคายเนาะ แล้วก็ ซ้อนกุ้งหรือว่าสวิงที่ว่าเขาใจซ้อนกุ้งนั่นนะ
ครับ ทางอาจารย์สมชายครับมีอะไรจะอยากจะฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ
อ๋ออยากจะฝากว่าถ้ามาเฮียนปุ๊บขอให้ปฏิบัติไปแล้วก็ให้วันหน้าให้สอนรุ่นต่อไป
อ๋อให้ถ่ายทอดต่อ
สอนรุ่นให้รุ่นให้รุ่นต่อไปอ่ะ
ครับเพื่อก็ไม่อยากจะให้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการจับปลานะฮะเดี๋ยวจะให้มันหายไปก็คงอยากจะให้มีการสืบทอดนะครับสืบทอดถึงบางครั้งคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้ถนัดในเรื่องการที่จะลงมาจับปลานะฮะแต่ให้เข้ามาเรียนรู้ได้ก็เปิดกว้างอยู่นะครับ
ครับบางมันหายไปเครื่องไม้เครื่องมือมันหายไป ครับ เปิดกว้างอยู่แล้วเขาเป็นครอบครัวก็มี
เปิดกว้าง ครับผมโอเค
ครอบครัวก็ได้
แบบเจ้าบ้านเปิดกับมาอย่าง เปิ้นมาบางครั้งก็เปิ้นมาตั้งครอบครัวเปิ้นก็เอาลูกเปิ้นมาหัด
มาหัดเรียนตัว
สอน
อืมครับครับ
สอนให้เปิ้นได้รู้จักที่ว่า
ถามประวัติกว้านบางคนก็ถามประวัติกว้านก็มี
ครับครับ
ครับประวัติกว้าน
ก็เป็นถือว่าโรงเรียนกวานพะเยาเป็นห้องเรียนห้องใหญ่ห้องเรียนธรรมชาติที่สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้
ห้องใหญ่ เข้ามาเรียนรู้ได้
มาพัฒนาในเรื่องของ มุมมองแล้วก็ สัมผัสในเรื่องราววิถีชีวิตจริงของชาวประมงและสัมผัสกวานพะเยาได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่สละเวลาได้แบ่งปันและก็พูดคุยที่มาที่ไปของโฮงเฮียนกวานพะเยาสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอาจารย์ที่ควบคุม ลูกเสือที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้
สวัสดีครับ
ช่องที่กำลังสัมภาษณ์อยู่จะเป็นช่อง YouTube นะครับ
ครับผม
MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับอยากจะให้อาจารย์ให้ข้อมูลนะครับที่มาที่ไปของโครงการอบรม ลูกเสือมัคคุเทศก์จังหวัดพะเยานี้มีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ตัววัตถุประสงค์ของโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับขอนำเรียนเกี่ยวกับโครงการลูกเสือมัคคุเทศก์ในครั้งนี้นะครับ เริ่มต้นก็เป็น นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านดร.กนกวรรณวิลาวัลย์นะครับ ได้ให้สำนักงานกศน.จังหวัดทุกจังหวัดจัดตั้งกองลูกเสือมัคคุเทศก์นะครับเพื่อว่า
อ๋อครับ
จะได้นำทักษะและกระบวนการทางลูกเสือมาใช้ให้กับเด็กและเยาวชน เพื่อนำไป จุดประกายการแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ ก็
อ๋อ
ลักษณะการทำงานก็บูรณาการร่วมกัน 3 หน่วยงาน คือสำนักงานลูกเสือแห่งชาติแล้วก็สำนักงานการศึกษานอกระบบและการสำนักงานการศึกษาตามอัธยาศัย
ครับ
แล้วก็ ปลัดสำนักงานปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ครับ
ก็มีการฝึกอบรม หลักสูตรนี้ใช้เวลาการอบรมทั้งหมด 4 วัน 3 คืนนะครับ
สี่ สี่วันสามคืนนะครับ
โดย นำลูกเสือที่ได้รับการคัดเลือก โดยสมัครใจครับโดยการส่งใบสมัคร ให้กศน.อำเภอแต่ละอำเภอคัดเลือกเข้ามาเพื่อมาอบรมในครั้งนี้ครับ
อ๋อก็ กลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นนักศึกษากศน
นักศึกษากศน.ทุกระดับที่มีความสนใจ
ครับ
สมัครเข้ามา อบรมโครงการนี้คือมีผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการในระดับจังหวัดมานะครับ
ครับ
มีวัตถุประสงค์เพื่อว่า ให้ มีทักษะทางด้านการเป็นมัคคุเทศก์เพื่อจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวใน
ในพื้นที่
พื้นที่ของตัวเอง แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
การตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆนะเพื่อนำเสนอในช่องต่างๆแล้วก็
อ๋อครับครับครับ
ที่สำคัญสุดคือว่า สร้างความตระหนักให้รัก
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นของตัวเองนะครับเพื่อว่า
ครับ
จะ นำเสนอต่อชุมชนเป็นที่กว้างขวางต่อไปครับและวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์ของกระทรวงศึกษาธิการก็จะประมาณนี้ครับผม
อืม ครับ ครับแล้วรุ่นนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการนี้ทั้งหมดกี่คนครับ
ลูกเสือที่เข้าร่วมโครงการเป็นลูกเสือทั้งหมด 40 นายครับ
40นายนะครับ
จากกศน.อำเภอทั้งหมด 9 อำเภอ
9อำเภอของจังหวัดพะเยาเรา
ครับผมครับ
นะครับ คือหลังจากที่ มีการนักศึกษาหรือลูกเสือที่ผ่านการอบรมหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยทางกศนมีรูปแบบหรือวิธีการติดตามประเมินผลยังไงนะฮะว่า ลูกเสือเนี่ยที่ได้ผ่านกระบวนการอบรมตามโครงการนี้แล้วเนี่ยจะนำเรื่องราวหรือองค์ความรู้ต่างๆนี่ไปประยุกต์ใช้ที่จะ พูดถึงเรื่องราวนำเสนอในเรื่องของ การท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตัวเองอย่างนี้ครับ
ขอนำเรียนว่าการอบรมในครั้งนี้มีอยู่3ระยะนะครับระยะแรกคือให้ลูกเสือไปศึกษาจากเอกสารใน
อ๋อครับ
เบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ส่งใบสมัครเข้ามาระยะที่2ก็คือการเข้าค่ายอบรม4
ครับ
วันเลยนะครับ3 คืนนี้แล้วก็ระยะที่3ก็นำความรู้ทั้งหมดจาก3 วัน 4 วัน 3 คืนนะครับไปใช้ในชุมชนแล้วก็เพื่อตัดต่อนำเสนอเป็นคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ในชุมชน
ในชุมชนตัวเองนะครับจน
ครับ
ถ้าผ่านการ กระบวนการทั้ง3ขั้นตอนแล้วจะได้รับบัตรจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติแล้วก็ใบประกาศจากสำนักงาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อจะ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็น มัคคุเทศก์ท้องถิ่นต่อไปครับผม
อ๋อนี่ก็คือเป็นมีรูปแบบและวิธีการที่จะ ประเมินผลติดตามนะครับเพื่อให้
ประเมิน ครับชัดเจนเลย
ลูกเสือสามารถที่จะ นำความรู้ต่างๆไปใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้
ครับผม
ครับโอเค แล้วตอนนี้ เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าฮะสำหรับหลักสูตร
วันนี้เป็นวันที่ 3ของการอบรมครับ
อ๋อเพิ่งเป็นวันที่3นะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวันครับพรุ่งนี้ก็เป็นการวันคงเหลือแต่ภาคทฤษฎีก็เสร็จสิ้นไปแล้วนี้ก็เป็นภาคปฏิบัติลงสู่ตัด
ครับ
กิจกรรมในพื้นที่แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะนำเสนอแผนการปฏิบัติงานแล้วก็แผนการนิเทศ
ครับ
ช่วงที่3ต่อไปครับผม
ครับ สุดท้ายครับอาจารย์มีอะไรจะฝากถึง พี่น้องประชาชนนะครับที่เป็น ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะเจอ สื่อช่อง YouTube ของ MRON
ครับ
บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับมีอะไรจะฝากถึงไหมครับ
อ๋อสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เป็นการสื่อสารมีหลายช่องทางนะครับถ้าว่าเวลา ต้องการจะนำเสนอชุมชนหรือของดีของบ้านตัวเองก็สามารถเสนอได้หลายๆช่องทางนะครับ
ครับ
ช่องทางของ YouTube ของ MRON นี่ก็ เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะให้ นำ ของดีหรือว่าชุมชนของเราเข้าไปสู่สาธารณะอย่างแพร่หลายได้นะครับเหมือนกับ เด็กๆที่อบรมลูกเสือมัคคุเทศก์เนี่ยบางครั้งเข้าไปในชุมชนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องให้ อำนวยความสะดวกให้เด็กเขาด้วยครับเพื่อจะได้เผยแพร่ของเป็นของชุมชนของเรานะครับผม
ครับครับ ก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ ที่กำลังมองว่าอยู่ในกระแสของสังคม
ครับผม
ในโลกของโซเชียลนะครับเข้าใจว่าตัวลูกเสือมัคคุเทศก์ที่ได้ผ่านการอบรมคงจะได้นำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ใน
ครับ
ชุมชนนะครับพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
และก็ภูมิปัญญาต่างๆที่ชุมชนของตัวเองอยู่นะครับคิดว่า ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมคงจะได้มีโอกาสเข้าไปติดตามนะฮะเข้าไปดู
ครับผม
ทีมน้องๆอีกทีหนึ่งในระดับพื้นที่ซึ่งคงจะต้องรบกวน ทางอาจารย์อีกครั้งหนึ่งว่าผมจะอาจจะต้องไปขอ รายชื่อแต่ละคนที่อยู่อำเภอต่างๆนะครับเพราะว่าผมก็มีแผนที่จะออกไปทำกิจกรรมแบบนี้อยู่เช่นเดียวกันเผื่อจะได้มีเรื่องราวที่มันจะได้เชื่อมต่อกันแล้วก็ประสานกันครับ
ครับ ก็ คงยินดีครับผมจะได้นำเรียนผู้บังคับบัญชานะครับเนาะแล้วก็จะฝากเกี่ยวกับช่อง
ครับ
MRON ว่าถ้าเจอน้องๆทำคลิปอะไรที่ก็ให้คำแนะนำบ้างนะครับเพราะว่าน้องๆอาจจะยังไม่
ครับผม
เก่งนะครับก็ขอให้พี่ๆเป็น
ครับ ก็ไม่ต่างกันฮะกำลังเรียนรู้เช่นเดียวกันก็อยากจะมีการแลกเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของชุดองค์ความรู้เรื่องของการทำ YouTube ต่างๆก็เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็มีเป้าหมายอยู่นะครับ
ครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
ครับผมสำหรับ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็ต้องขอขอบพระคุณทางอาจารย์นะครับผู้นำที่พาลูกเสือนะครับที่ผ่านโครงการนี้เข้ามาเรียนรู้ในส่วนของภูมิปัญญา ชาวประมงกว๊านพะเยาสันแกลบดำวัดบุญยืนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับสำหรับวันนี้ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมต้องขอลา FC ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับอาจารย์